มากันที่ ITZY กันบ้างค่ะ ล่าสุดก็น่ายินดีมาก ๆ เป็นศิลปินกลุ่มแรกนะคะ ที่ได้ร่วมงานแล้วก็เป็น global brand models ของ Maybelline New York ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ 5 สาว ITZY นะคะ girl group น้องเล็กมากความสามารถ จากสังกัดเดียวกันกับวง 2PM และ Twice ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีรายแรกที่ได้รับเลือกให้เป็น global brand models ของ Maybelline New York เครื่องสำอางชื่อดังของสหรัฐอเมริกาค่ะ งานนี้นอกจากจะเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์ Maybelline New York แล้ว ITZY เองยังถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ได้เป็นนางแบบอย่างเป็นทางการของ Maybelline จากเดิมที่ทางแบรนด์นั้นมักจะใช้บริการดารานางแบบมืออาชีพมาโดยตลอดค่ะ ส่วนเหตุผลที่ทาง Maybelline New York เลือก ITZY มารับหน้าที่นี้ ก็เพราะว่าคุณลักษณะของการเป็นสาวยุคใหม่ที่รัก แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง จนเหมาะที่จะเป็นตัวแทนส่งผ่านความเชื่อมั่นและความกล้าหาญนี้แก่แฟนๆ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ ITZY นั้นได้รับความสนใจจากแบรนด์ดังฝั่งตะวันตกค่ะ เพราะเมื่อต้นปี 2019 นั้น พวกเธอเคยลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Louis Vuitton ที่งาน Paris Fashion Week มาแล้วค่ะ ชื่นใจแทนแฟนๆที่ตามติดตามเชียร์พวกเธอด้วยละค่ะ